ในกล่องนี้นะครับ คือ NAS Synology DS220J ตัวนี้มันจะเป็นรุ่น 2B ที่เป็นรุ่นต่ำสุดถูกที่สุดนะครับ ประมาณ 6,000 กว่าบาท สีขาว 2 bay 2 bay ก็คือใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ 2 ลูก แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็น RAID 1นะครับ ให้มัน backup กันเอง เดี๋ยววันนี้แกะกล่องแล้ว setup ยาวๆ จนใช้งานได้เลยนะครับ โอ้โห นี่นะครับตัว NAS สีขาว มินิมอลมาก นี้เป็นสายไฟ ตัวนี้อะแดปเตอร์ นี่ คู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ นี่ให้สายแลนมาด้วย เป็นสีขาวแวววับ ตัวนี้จะใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ 2 ลูกนะครับ ข้างหน้ามีไฟบอกสถานะ ปุ่มเปิด ด้านหลังมีพัดลมระบายความร้อน พอร์ต USB 2 ช่อง LAN 1 ช่อง แล้วก็ช่องต่อไฟ อันนี้อะไร อ๋อ ไว้ล็อก ส่วนนี้คือฮาร์ดดิสก์ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ เวลาถอดก็ดันตัวนี้ไปข้างหน้านะครับ ดันไปนิดเดียว แล้วก็หยิบออกมาได้เลย เป็นแบบนี้ วิธีการใส่นะครับ นี่ช่องใส่ฮาร์ดดิสก์จะมี 2 ช่อง ก็ใส่เข้าไปตรงๆได้เลย ในฮาร์ดดิสก์ที่เราจะใช้ใส่นะครับ ในฮาร์ดดิสก์นี่ข้อมูลจะหายหมดนะครับ อันนี้ต้องระวัง ก็คือถ้าเรามีฮาร์ดดิสก์ที่ใช้งานอยู่ เราต้องสำรองข้อมูลออกให้หมดก่อน แต่ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ใหม่ก็ไม่เป็นไรครับ เสียบเข้าไปได้เลย อีกลูกหนึ่ง เรียบร้อย แค่นี้เอง ก็ในกล่องนะครับเขาจะมีสกรูมาให้ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยครับ NAS ประกอบเสร็จสมบูรณ์ สวยงาม เล็กกระทัดรัด เปิดเครื่องแล้วครับ นี่เรียบร้อย ไฟติดแล้ว ทีนี้เราจะไป setup มันจากเบราว์เซอร์นะครับ setup จากคอมที่เสียบแลนในวงแลนเดียวกัน วิธีการก็เดี๋ยวมีคู่มือ อันนี้ไฟดิสก์ 1 ดิสก์ 2 ขึ้นแล้วนะครับ น่าจะต้องรอให้ไฟดิสก์ 1 ดิสก์ 2 ขึ้นก่อน ทีนี้เราเข้าไปในเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า fi.synology.com Enter เข้าไป มันก็ค้นหา NAS ที่เราต่อไว้ในระบบแลนของเรา นี่เจอแล้ว IP address connect เลื่อนอ่าน แล้วก็ติ๊กถูก I have this next continue ง่ายๆ set up I understand will remove installation นี่นะครับ ถ้ามีข้อมูลอยู่ในฮาร์ดดิสก์ใน 2 ลูกที่เราใส่เข้าไปจะหายหมด อันนี้เราต้องชัวร์ก่อนนะครับว่าเรา backup ออกไปแล้วอันนี้ผม backup เรียบร้อย เพราะว่าประมาณ 10 นาที เดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนต่อไป ตอนนี้ NAS กำลัง restart ตัวเองแล้วนะครับ ใกล้จะได้ใช้งานแล้ว ในที่สุด NAS ก็ลง OS เสร็จแล้วนะครับ Start เลย Device name ให้เราสร้าง user แล้วก็สร้างรหัสผ่านนะครับ เสร็จแล้วคลิก next นะครับเขาได้คอมเมนต์มาก็ next ไปก่อน สร้างเลยแล้วกัน ตรงนี้ก็คือจะเป็น URL ที่เราใช้เข้าจากข้างนอกนะครับ ตั้งเป็นอะไรก็ได้ โอเค submit ตรงส่วนนี้ก็คือ URL นะครับที่เขาสร้างมาให้ ถ้าเราเข้าจากข้างนอกผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็ใช้ข้างบน ถ้าผ่านโทรศัพท์แอปโทรศัพท์ก็ข้างล่างนะครับ กดโอเคไป submit มาถึงหน้านี้แล้วเสร็จแล้ว ทีนี้เราต้องสร้าง pool กับ volume นะครับ ตอนนี้ field ก็เหมือนกับแบบฮาร์ดดิสก์เรายังไม่มี partition ก็ต้องสร้าง partition ขึ้นมา create now โอเค start RAID type SHR ถ้าเราเลือก SHR แล้วตอนนี้เรามีฮาร์ดดิสก์อยู่ 2 ลูกความจุเท่ากันจะ backup ซึ่งกันและกัน ก็คือความจุจะใช้ได้แค่ 1 ลูกส่วนรายละเอียดเชิงลึกเดี๋ยวก็ลองไปหาข้อมูลกันนะครับ next ทีนี้เลือกให้หมดเลย next เขาจะเช็ค bad long time ไม่ต้องเช็คก็ได้เนี่ยความจุที่ใช้ได้เราจะใช้ได้เท่านี้ กด max ไปเลย volume อันนี้คือชื่อใดที่จะเห็นใน network นะครับ apply file system จะเป็น ext4 เขาจะเตือนอีกรอบนะครับว่าข้อมูลจะหายหมด ในที่นี้คือเราเลือกทั้ง2ไดนะครับ แล้วก็ให้เป็น RAID แบบ SHR ก็คือ ถ้าเรา copy ข้อมูลไป มันก็จะ backup ให้ทันทีเลยแบบอัตโนมัติ แต่ความจุจะใช้ได้แค่ 13 เทก็คือ 1 ลูก ในรอบมันจัดการสร้าง RAID เสร็จแล้วรอเขา optimize ก่อน อันนี้น่าจะนานแล้วเพิ่งได้ 2%ครบ 100% แล้วนะครับ ทีนี้จะให้ใช้งานได้ต้องสร้างโฟลเดอร์ก่อนนะครับ ต้องสร้าง share folder ให้เราไปที่ Control Panel ทีนี้ตรง share folder นะครับ create เดี๋ยวจะใส่ไว้เป็นใส่ชื่อ hard disk แล้วกัน ให้โฟลเดอร์นี้ไปใช้ volume 1นะครับ Next เลยไม่ต้องใส่ path next เราสามารถสร้าง share folder ได้หลายอันนะครับ อันนี้ก็คือ เรียกว่าให้ user ไหนสามารถเข้าถึงโฟลเดอร์นี้ได้ ได้มาแล้ว ทีนี้เราไปดูใน File Explorer เข้าไปใน NAS นี่ขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราก็คลิกขวา Map Network Drive ได้เลย ตอนแรกผม map ไปแล้ว เดี๋ยว unmap เอา map ออกก่อน disconnect คลิกขวา map drive Z finish นี่เรียบร้อยครับ โยนไฟล์เข้าไปในนี้ได้ เดี๋ยวลองก๊อปรูปไปดูนะครับ paste นี่คือไฟล์ที่เปิดจาก NAS ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานบนโทรศัพท์กันนะครับก็ใส่รหัสล็อกอินไปได้เลย ครับช่องแรกก็เป็น user ที่เราสร้างไว้แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็กดล็อกอินได้เลยนะครับ อันนี้คือจะต่อใน Wi-Fi วงเดียวกันอยู่ แต่ว่าวิธีนี้ก็สามารถ ต่อผ่าน 4G 5G จากนอกบ้านได้นะครับ เห็นไหมครับ ได้เข้ามาแล้ว เราก็จะเห็นโฟลเดอร์ที่เราสร้างใน NAS เนี่ยอันนี้เป็นโฟลเดอร์ที่ผมอัปโหลดขึ้นไปนะครับ เปิดรูปขึ้นมาดู ในโฟลเดอร์ไหนดี โอเค กดเข้าไป นี่ครับ อันนี้ไฟล์มันจะใหญ่หน่อย มันเลยไม่โชว์ thumbnail นะครับ แต่ถ้าเป็นไฟล์เล็กๆ มันก็จะเห็นเป็นรูปเลย ทีนี้เราก็จะได้ NAS มาเป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวของเราแล้วนะครับ ใช้ได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์ PC โน้ตบุ๊ก แล้วก็ในโทรศัพท์นะครับ โอเค ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ